เต็มเลยนะครับปลา เข้าดีมากครับผม เอาจนได้ครับผมโอ้โห ไซโบ้เลยครับ ใหญ่ครับใหญ่ครับตัวนี้ เยี่ยมเลยครับ สวัสดีครับมาพบกับผมในช่องน้าทีม Channel นะครับวันนี้ก็ได้ออกมาตกปลา หมายคลองสุขุมวิทสายเก่าตรงประตูน้ำระบายลงทะเลนะครับ วันนี้ก็จะมาลงเป็นงานหน้าดินนะครับ ก็ก่อนจะไปลงเบ็ด ก็ ไปตากปลาก่อนครับก็ หมักปลามาด้วยครับไปตกปลา 2-3 วันที่แล้วครับปลายังไม่ได้ตากแห้งก็เตรียมที่ตากมาด้วยครับจะได้ตกปลาไปด้วยตากปลาไปด้วยนะครับ ก็จะได้เก็บไว้กินได้หลายๆวันนะครับเพราะช่วงนี้โควิด เยอะมากครับสมุทรปราการนะครับ ไปตากปลากันครับ นี่นะครับผมก็ หมักมาเรียบร้อยนะครับก็เตรียมที่ตรงที่ตากมาเรียบร้อยครับผม ก็จะใช้เป็นงานตะกร้อจิ๋วนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเหยื่อนะครับ เล็กกว่านิ้วก้อยอีกนะครับ ดวงเบ็ด 0.8 นะครับของชิโน่นะครับวันนี้ ก็จะ เกี่ยวเป็นเม็ดโฟมครับ เกี่ยวเป็นเม็ดโฟมเล็กนะครับ สำหรับเหยื่อที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็น ทำมาเองครับสูตรน้ำหมักผลไม้รวมครับ ก็ซื้อนมปังมา20 บาทลำ20 บาทแล้วก็มาผสม หัวเชื้อที่ทำไว้นะครับ หัวเชื้อน้ำหมักผลไม้รวมครับเสียงก็จะดังนิดนึงนะครับข้างหลังติดถนนเลยครับ ถนนที่วิ่งเข้าคลองด่านนะครับเส้นนี้ครับ นี่นะครับ กลิ่นหอมใช้ได้เลยครับ จุดนี้ก็ผมยังไม่เคยมาลงนะครับ ผสมน้ำก่อนครับ นี่ครับ ปั้นเล็กกว่า นิ้วโป้งอีกนะครับ เล็กกว่านิ้วโป้งมืออีกนะครับ ประหยัดเหยื่อนะครับ สูตรนี้ สภาพใหม่ครับ ก็จะเป็นเวิงปักตมนะครับตรงสะพานนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ขยับมาก็จะเป็นประตู ระบายน้ำลงทะเลแล้วนะครับ แดด ไซส์ โอเคนะครับตัวนี้โอเคเลยครับผม เยี่ยมครับผม เอาจนได้ครับผมโอ้โห ไซโบเลยครับ ใหญ่ครับใหญ่ครับตัวนี้ เยี่ยมเลยครับ โอ้โห ไม่ได้ใส่กระดิ่งเลยนะครับผม แจ๋วครับหมายคลองสุขุมวิทสายเก่านะครับ เอาจนได้ครับผม ครับตอนนี้ก็ กำลังจะเที่ยงแล้วนะครับก็5 โมงกว่าปลาเริ่มจะหลบเข้าไปในร่มนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ตีให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าปลาช่วง เที่ยงมัน อยู่แบบไหนลักษณะแบบไหนนะครับ จะโยนเข้าใต้ปักตบนะครับ ว่า ตอนกลางวันแดดมันร้อนปลาจะเริ่ม เข้าไปหลบใต้ปักตบนะครับ ผมจะเพิ่มเป็น4คันแล้วนะครับเพราะว่า ช่วง กลางวันปลาจะไม่ค่อยกินนะครับก็เลยต้องเพิ่มเป็น4คันนะครับ ก็รอชมนะครับว่า จะมีตัวให้ชมไหม เพราะปกติปลามัน จะเข้าไปหลบอยู่ใต้ป่าผักตบชวาครับ ยิงเข้าไปนะครับ4คัน เอาละครับคันแรกพูดไม่ทันขาดคำ พูดยังไม่ทันขาดคำนะครับ ช่วงเที่ยงนะครับ ว่าปลามันต้องเข้าไปหลบในร่ม ชัวร์อยู่แล้วครับ ตัวสวยเลยครับ รอดูอีก3คันนะ ปกติก็ช่วงเที่ยงปลามันจะไม่ค่อยกินนะครับ แต่ถ้าเราตีเข้าไป ในใต้ป่าผักตบมันก็กินเหมือนเดิมครับ อ่ะคันสุดท้ายมีอาการแล้วนะครับ วัดเลยครับคันนี้ยังไม่ได้ปั้นเหยื่อ โอ้ไม่ติดนะครับหลุด ตัวนี้ไม่ติดครับผม เอาแล้วครับเรือ2คันก็กินนะครับ ไซส์ อ้วนเลยนะครับ ลงไป4คันเหลือคันหนึ่งนะครับปั้นยังไม่ได้ปั้นเหยื่อนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง3 นาทีนะครับ4คันกินไป3ได้2ครับหลุด1ปั้นเหยื่อไม่ทันครับผม ต่อแล้วนะครับต่อแล้วครับ คันเดียววัดเลยครับ นี่ครับ ก็ตัวคันที่4ก็6 นาทีพอดีครับ6 นาทีกินทั้งหมด4คันนะครับแต่ได้ปลามา3ครับ ก็ถือว่าเป็น เทคนิคช่วงตก ช่วงเที่ยงๆนะครับปลาจะเข้าไปหลบตามใต้ป่าผักตบนะครับถ้าเราตีกว้างๆปลามันจะไม่ค่อยกินนะครับว่าเราต้องโยนให้ เกือบถึงป่าผักตบครับเทคนิคนี้ก็นำไปใช้ได้นะครับ ว่า มันก็เหมือนพวกปลาช่อนนะครับ ช่วงกลางวันปลาจะหลบเข้าไปอยู่ใต้ป่าผักตบชวานะครับ ก็4คันครับ กินทั้งหมด4คันนะครับยังไม่ได้ปั้นเหยื่อลุง ผมจะเทสให้ดูอีกรอบนะครับ4คันโยนเข้าใต้ป่าผักตบให้หมดนะครับ กลางวันแดดร้อนปลาหลบใต้ผักตบ 100% ครับ เกือบเลยนะครับ เกือบขึ้นผักตบ รู้เหยื่อยังเหลือหรือเปล่า ส่งคันที่3ไป โอเค คันที่4กินแล้วครับคันหนึ่งกินแล้วครับ โอ้โหคันนี้กินแล้วนะครับ เอาขึ้นมาให้ชมก่อน มาแล้วมาแล้วจะเอาขึ้นยังไงนี่ หญ้านะครับข้างล่าง ว่ามันเกี่ยวหญ้า นี่นะครับ เบ็ดเพิ่งโยนยังไม่เสร็จก็กินแล้วนะครับสูตรนี้ ใต้ป่าผักตบครับ มีตัวเป็นโดนครับ เอาคันนี้ก็กินแล้วนะครับ กินไป2คันนะครับ2 นาที2คันเหลืออีก2คันนะครับ สูตรนี้มีตัวเป็นโดนนะครับ ปั้นเหยื่อ2คันนี้ก็ เอาแล้วครับคันแรกครับ นี่ครับ4 คันกินไปแล้ว3ครับ โอ้คันนี้ก็กินนะครับเดี๋ยว ทั้งหมด4 นาทีนะครับ4 นาที 26 วินาที สูตรนี้สุดยอดครับอันนั้นปลายังไม่ได้เก็บนะครับ บางคนเขาบอกว่า พักเที่ยงปลาไม่กินนะครับ แต่ถ้าเกิดมีหมายแบบนี้ปลากิน 100% อยู่แล้วครับ แต่นี่เราก็ปล่อยนะครับ ครับ ก็ส่งงานวันนี้เลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เวลา บ่าย 2:14 นาที ไปชมผลงานพร้อมๆกันเลยครับ ผลงานในวันนี้นะครับก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ เต็มเลยนะครับปลา เข้าดีมากครับผม มีตะพงตะเพียนก็เยอะเลยนะครับ นี่ครับใครจะมาก็ หมาย ก่อนถึงประตูระบายน้ำลงทะเลนะครับ นี่ครับผมผลงาน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็จะ กลับไปทำปลานะครับตอนนี้ก็บ่าย 2 กว่าๆแล้วนะครับ พบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ